สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอ้อมีการทดลองวิทยาศาสตร์มาให้เด็กๆทำ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวครูอ้อขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ปริ้ง เอาละค่ะครูอ้อเปลี่ยนชุดเป็นนักวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลย การทดลองนี้นะคะมีชื่อว่ากักน้ำไว้ให้ได้ค่ะ เอาละค่ะ การทดลองของเรานะคะ มีอุปกรณ์ได้แก่ แก้วน้ำค่ะ กระดาษแข็งแล้วก็น้ำค่ะ เขาบอกว่าอย่างแรกต้องใส่น้ำเข้าไปในแก้ว ให้เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะครูอ้อได้น้ำเต็มแก้วแล้ว ต่อไปเราจะเอากระดาษแข็ง ปิดฝาไว้แบบนี้ แล้วทีนี้เราจะต้อง เสกคาถาค่ะ โอมลึกกึกเกยมลึกกึกเกยมลึกกึกเกยเพียงโอมลึกกึกเกยมลึกกึกเกยมลึกกึกเกยเพียงโอมลึกกึกเกยมลึกกึกเกยมลึกกึกเกยเพียงโอม เพียง ต่อไปนะคะครูอ้อจะคว่ำแก้วค่ะ เด็กๆลองคิดสิคะว่าถ้าคว่ำแก้วแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ดูนะคะ
ความแก้วแล้วเกิดอะไรขึ้น
หนึ่งสองฟุ๊บ อุ๊ย มีน้ำออกมานิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะครูอ้อจะทำการปล่อยมือค่ะ ครูอ้อจะปล่อยมือแล้วเรามาดูนะคะว่าน้ำจะอยู่ในแก้วได้หรือเปล่าค่ะช่วยกันนับหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม ฮึบ โอ้ my god น้ำไม่หล่นลงไปด้วยค่ะ การทดลองนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องแรงดันอากาศค่ะ รอบตัวของเราเนี่ยมีอากาศอยู่แล้ว แล้วในแก้วน้ำที่ครูอ้อทำเนี่ยก็มีอากาศ แต่ว่า อากาศข้างนอกเนี่ยมันมากกว่า ก็เลยช่วยกันทำแรงดันอากาศข้างในทำให้แก้วเนี่ยสามารถน้ำในแก้วสามารถดูดกระดาษไปได้ แล้วกระดาษก็ไม่หล่นลงมา แต่เมื่อกระดาษของเรานะคะ อ่อนตัวลงก็จะมีอากาศเข้าไปข้างในได้ น้ำก็เลยต้องหล่นลงมาทั้งหมดค่ะ อ่าการทดลองนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กๆ สามารถทำเองที่บ้านได้ แต่ถ้าใครใช้แก้วแบบครูอ้อแบบนี้ต้องระวังแตกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆใช้แก้วพลาสติกก็ได้ หรือจะให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยก็ได้ค่ะ แรงดันอากาศใกล้พื้นดินนะคะ มีค่ามากกว่าที่สูง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนจากใกล้พื้นดินขึ้นไปข้างบน เช่นในลิฟต์หรือการขึ้นภูเขานะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแรงดันอากาศทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่สบายหูค่ะ การเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะ จะช่วยปรับแรงดันอากาศในตัวเราเนี่ยให้สอดคล้องกับพื้นข้างนอกทำให้เราเนี่ย หายหูอื้อได้เร็วขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูอ้อขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ